สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมา อธิบาย อีกครั้ง เกี่ยวกับเรื่อง ราคายางทำไมแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดไม่เท่ากัน ก็เคยไปติดตามในหลายๆช่องทางนะครับบางจังหวัดก็บอก วันนี้ขายได้ยี่สิบสองบาท ยี่สิบสามบาทก็มียี่สิบหก ยี่สิบแปดบาทก็มี ทางนี้เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการซื้อขายยางเนี่ยถ้า ถ้าไปขายตามลานเอกชนทั่วไปแล้วก็คือ กรีดแล้วไปขาย ขายใครขายเรานะครับ กี่มีดก็แล้วแต่นะ มันก็จะเป็นราคาประมาณยี่สิบ ช่วงนี้ก็อยู่สักยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าบาท นั่นคือลักษณะหนึ่งของการขายยาง และและนี่คือ ลักษณะของ การขายยางอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ ที่ผมเคยนำเสนอมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ หน้าลานขายหน้าลานก็ส่วนหนึ่งเนาะยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าบาทช่วงนี้ แต่ว่านี่เขาเรียกว่า รวมกลุ่มแล้วก็พักคืนไว้ พักค้างคืนหนึ่งคืนครับ เมื่อวานนี้เขาก็รวมยางกันแล้ววันนี้ ก็ขายยางกันก็จะได้ประมาณยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดบาทวันนี้ทาง ทางเอราวัณเขาก็ได้ยี่สิบแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์ ก็เป็นข้อแตกต่างระหว่างนำไปขายลานเอกชนกับมารวมกลุ่ม แบบนี้นะครับก็จะห่างกันสักช่วงนี้ก็สามถึงสี่บาทต่อกิโลกรัม